โอ้ย โอ้ย วิวสวย วิวสวย โอ้
เก่งยังวะ ไม่เก่งเนาะ ใหญ่
ไป งามงาม ใกล้จะถึงหน้าผาแล้วพี่น้อง ตอนนี้ฮอดหน้าผาแล้วครับ เดี๋ยวก็ขึ้นไปต่อนะครับ สวัสดีครับผม บ่าวจอยเกษตรครัวอีสานครับพี่น้อง มื้อนี้พาขึ้นป่า เข้าป่าขึ้นผานะครับ สูงชันนะครับ เพื่อที่จะไปหาเห็ดอยู่หลังเขาสันเขานะครับผม เดี๋ยวไปดูนำกันนะครับ ว่าจะหมานบ่มื้อนี้ครับผม ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้อง กำลังเดินทางขึ้นหน้าผากันนะครับ ตามสิไปฮอดหน้าผานี่ ย่านแอแด่ก่อนนะครับพี่น้อง เอ้า ภาษาเห็ดเผาะอีหยังละหมู่ หลายนี่ คือดอกไม้ น้อยคือโพดแท้วะ เห็ดปวกไข่น้อย โอ้ย พี่น้อง เมื่อยแกลกเลย เมื่อย เมื่อยแล้ว โอ้ จะขึ้นไปได้ยังไงเนาะ ใส่ขาลอยเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ขาลอยแล้ว โอ้ย หน้าผา โอ้ย ตกพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง พุ้นน่ะ สูงหนึ่ง น้ำย้อยลงมาแล้วครับผม
หน้าผา
ซ้ำสิขึ้นมาฮอดนี่ 2 กิโลมีอยู่แล้วพี่น้อง โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ โอ้ย วิวสวย วิวสวย
เก่งนี่หว่า
ตอนนี้ก็ฮอดใต้หน้าผาครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศนะครับ เกือบตายพี่น้อง เมื่อยก็เมื่อย ตอนนี้ก็กำลังจะไปขึ้นบันได บันไดขึ้นผานะครับ จะขึ้นไปหลังผานะครับพี่น้อง นี่ครับ ผาตรงหัวนี่นะครับผม อู้ น้ำก็ย้อยลงมา ไปเลยครับ ลุย โอ้ย เสียวพี่น้อง เสียว โอ้ย เมื่อยหลาย ถึงหลังภูแล้วครับ โอ้ย เกือบเป็นลม <laughs> อิหยัง
โอ้ย คือตัวใหญ่คือตัว
โอ้ พี่น้อง เห็ดบดดินว่าซั่น แม่นหรือบ่แม่น มันดอกใหญ่ ไปตัดเอาหยังดอก เห็ดตะโลพี่น้อง เห็ดตะโล เห็ดตะโล โอ้ สูบยาก่อนจะเข้า ปูนปูน เห็ดตะโลสูบยา <laughs> บีบกุนกุน กอกยามัน โอ้ย เห็ดดอกโงกก็มี เห็ดดอกโงก เห็ดดอกโงก เห็นดอกหนึ่ง บ่ฮู้คือกัน เห็ดอะไร เห็ดอันนั้นที่ เห็ด เขาว่าเห็ดบดดิน
เอาแม่มันแฮงมักตัวนี้ พี่ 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 มันสิเงิน ตก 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 คนบักใหญ่เหรอ ประโยชน์มากเลย เฮ็ดอิหยังล่ะ เขาเอานี่มันเฮ็ดกินอยู่ เฮ็ดน่ะ โอ้ย เหี่ยซ้ำ เอาขึ้นมา
โอ้
ตะลุ ไป ของเก็บอีกนี่เยอะตะลุ ฝนตก
โอ้ย พี่น้อง เจอแล้ว เห็ดอีหยังวะ เห็ดผึ้งอะไรวะ เป็นอย่างนี้ สองดอก โอ้ย พี่น้อง อุ้ย อุ้ย พอแล้ว พอแล้ว ขี้ไค นะ
โอ้ย พี่น้อง
เก็บมาเก็บป่าลงไปดู ต้องมันมาหา
บ่
บอกว่าไปทางตรงนี้
แต่สิเมือได้น่ะ
เมือหยังคือไปทางไหน
จังนี้
มันบ่มีทางเมือทางไหน
บ่คือทางไส
แม่นบ่
แม่น
คือไง ตอนนี้กำลังอวยกลับนะครับผม
อาบน้ำไม่ร้อนไปน้ำเลยจ้า
ไหนมาพิสูจน์ พิสูจน์ บ่หันก็ได้เห็ดดอกโงกหมู่หนึ่ง
เอาไป เอาไป
บังเอิญเจ้า
อันนี้อ่ะ
มันเป็นหยัง นี่
นี่เป็นทำบ่
โอ้
เอาไปอีหยังเฮ้ย
ใช่
นี่
มันเห็ดกินได้น่ะ
บ่แม่น
เป็นหยัง
เห็ดกิน
เพราะว่าเห็ดอันกำ
บ่กินเลยเห็ดนี่
บ่แม่นเห็ดอีกำ
โอ้ย
นั่นดิ มีบ้านยัง
เอา บ่กินบ่เป็น ไป
ฮะ
โอ้ เฮ็ดตะโหลได้หลาย
เออ อันเฮาก็หาซอก
น่ะ โอ้ โอ้ นี่ไข่ ไข่ แนวเต็งเอา ไข่ สองไข่ พี่น้อง ตอนนี้ก็ตะเว็นตกดิน เมื่อยแล้ว หิวข้าวหิวน้ำ กลับเลยครับ มาเบิ่งผลงานกันบาดนี้ ผู้ละกะต่ากะต่า มาเบิ่งผลงานเห็ดคนละกะต่า แกงเหลือกลับ ตาหนึ่ง สี่กะต่า
มีดอกเดียว
อันนี้นะมันเห็ดอิหยังครับ โอ้ นั่น ดอกใหญ่ๆ นั่น เอ๊ะ โอ้ เห็ด เห็ดอันนั้นบด บดดิน ครับ ก็สิกลับบ้านกันครับพี่น้อง ฝากติดตามเกษตรครัวอีสานนะครับผม ใหม่ครับผม ชม ลาไปก่อน สวัสดีครับพี่น้อง ชมวิวก่อนเมือ
ภูเขาทั้งโขงเจียมครับผม แนมเห็นไกลๆ นะครับ ทิวเขาโขงเจียมนะครับ
พาพี่น้องย่างมาชมหน้าผาครับผม
หม่องจอดรถพี่น้อง เบิ่งหม่องจอดรถ โอ้ เห็นหลังคาแดงๆ ครับ หลังคาแดงๆ พุ้นแหละครับ หม่องจอดรถ
หม่องจอดรถทั้งลุ่มพุ้นครับผม พู้นหม่องจอดรถทั้งลุ่ม เขา
สูงชันไปเลยครับพี่น้อง บ่กล้าย่างไปมอๆ จะบอกยาดีสมุนไพรป้องกันยุงเนาะครับ เอาบักนาวพกติดโตไว้นำพี่น้อง สองสามหน่วยนะครับ เพื่อยุงจะไม่มากัด
มา
ทางลง ทางลง ตาข่อยแน่ แล้ว กลับบ้านก่อนครับ โอ้โห